มื้อนี้ปุ้ยสิพามาเบิ่งบรรยากาศตามทุ่งไร่ทุ่งนาเฮาคือเก่าค่ะ ช่วงนี้หลายๆคนก็คงจะทยอยเกี่ยวข้าวกันแล้วเนาะค่ะทุกคน แต่ว่าของปุ๋ยก็บ่ทันได้แล้วเบิดเด้อค่ะก็ยังเหลือข้าวเหนียวอยู่เนาะค่ะ แล้วก็ข้าวกขสิบห้านะคะ ยังเกี่ยวบ่ทันแล้วเนาะจ้าเช้ามื้อนี้พ่อก็เอางัวออกล่ามคือเก่าจ้า คลิปนี้ปุ๋ยถ่ายไว้ตั้งแต่เมื่อวานเนาะค่ะกำลังมีเวลามาตัดต่อแล้วก็พากย์เสียง ต้องบอกเลยนะคะ ว่าเมื่อวานนี้แดดแฮงค่ะอีหลีค่ะสิเว้าว่าแดดซื่อๆก็บ่ได้ค่ะ ต้องเว้าคำว่าแดดแดด เกี่ยวข้าวได้เทื่อละสามกำก็แล่นเข้าฮ่มแล้วค่ะ ทุกคนบ่ไหวอีหลีค่ะ อีพ่ออีแม่ก็จ่มจ้าจะแม่นใจบ่สู้ซ่างมันเพิ่นว่า ถ้าเป็นแนวนี้เฮ็ดสวนนำเขาบ่ได้ดอกก็เลยว่าฝันเอาโลดอีแม่เอ้ยบ่สู้แดดดอกเด้อค่ะทุกคน อีหยังที่เฮาฮู้ว่าเฮาเฮ็ดบ่ได้เฮาบ่ไหวก็อย่าสิไปฝืนมันเนาะจ้าคันสิให้เฮ็ดสวนคือสิเป็นไปบ่ได้ดอกจ้าทุกคน เพราะว่าสามีเฮาก็เฮ็ดสวนบ่เป็นเนาะจ้าการสิเฮ็ดสวนปลูกนั่นปลูกนี่ได้ต้องผัวเมียซอยกันเฮ็ดจ้าสิมาผู้หนึ่งเฮ็ดไปจั่งหนึ่งผู้หนึ่งเฮ็ดไปจั่งหนึ่งมันเป็นไปบ่ได้ดอกเด้อปุ๋ยว่า ชีวิตเฮามันก็ต้องสู้ไปนี่ล่ะค่ะทุกคน เมื่อยแหน่ลำบากแหน่มีความทุกข์แหน่แต่ก็มีความสุขนำคือกันจ้าบ่ว่าสิไปอยู่ทางใดก็หนีบ่ม้มตำบักหุ่งจ้ามื้อนี้ก็สิตำบักหุ่งกินอีกแล้วล่ะค่ะทุกคน มาเบิ่งกันค่ะว่าสูตรตำบักหุ่งของปุ๋ยสิเป็นแนวใด ใส่พริกกระเทียมลงไปโขลกให้แหลกๆแหน่จักหน่อย ใส่น้ำตาลทรายลงไปเนาะจ้าตามด้วยน้ำปลาร้าประมาณหนึ่งทัพพีมื้อนี้ปุ๋ยสิเฮ็ดเป็นเมนูตำซั่วเส้นเล็กเด้อจ้าซีดน้ำปลาใส่ลงไปแหน่จักหน้อยหนึ่งเนาะจ้าตามด้วยผงวิเศษเด้อบัดที่นี่ขาดบ่ได้อีหลีค่ะคันมื้อใดหลงใส่นี่ก็คือรสชาติไปทางข้างเลยเด้อจ้าบ่แซ่บคักใส่บักเขือส้มลงไปแล้วก็บีบบักนาวลงไปประมาณสองซีกเด้อจ้า หลังจากนั้นก็ยอกสากโคเล่เบาๆเนาะจ้าทุกคน สูตรตำซั่วของปุ๋ยจะต้องใส่น้ำเปล่านำจ้าเป็นน้ำเปล่าต้มสุกเด้อจ้าน้ำอันนี้ก็จะเป็นน้ำที่ปุ๋ยใส่ลวกเส้นก๋วยเตี๋ยวนั่นล่ะจะใส่ลงไปประมาณหนึ่งทัพพีส่ำกันกับน้ำปลาร้าเลยเด้อจ้าหลายๆคนบอกว่าบ่เคยเห็นสูตรนี้ใส่น้ำเปล่าว่าซั่นเนาะจ้าก็คล้ายๆกับว่าแม่ค้าบางคนเพิ่นใส่น้ำกระเทียมดองเนาะจ้าผู้ลางคนเพิ่นก็สิใส่น้ำแช่บักขามเปียกเนาะจ้าแต่ปุ๋ยบ่มีน้ำบักขามเปียกเนาะจ้าก็สิใส่เป็นน้ำเปล่าต้มสุกแทนเลยนะคะ ใส่เส้นบักหุ่งลงไปเนาะจ้าแล้วก็ใส่ลูกชิ้นที่ซอยไว้นะคะตามด้วยเส้นเล็กเนาะจ้าใส่ลงไปแล้วก็ยั่วโคเล่ให้เข้ากันเลยเด้อจ้า ในส่วนของเส้นก๋วยเตี๋ยวเด้อจ้าปุ๋ยเลือกใส่เป็นเส้นเล็กตาดาวนะคะ ทุกคนห่อสีเขียวๆเนาะจ้ายี่ห้อนี้จะเส้นเหนียวนุ่มนะคะบ่ขาดง่ายจ้าเวลาที่เฮาลวกเส้นก๋วยเตี๋ยวสุกแล้วเนาะจ้าเฮาก็สิมาแช่ในน้ำเย็นธรรมดานะคะก็เสร็จเรียบร้อยเด้อจ้าเมนูตำเส้นก๋วยเตี๋ยวของเฮามื้อนี้เป็นจั่งใดแน่เนาะจ้าหน้าตาพอใส่ได้แน่บ่เส้นก๋วยเตี๋ยวเหนียวนุ่มบ่ขาดง่ายเด้อจ้าเข้ากันคักอีหลีกับน้ำตำส้มบักหุ่งของเฮา ก็มาเด้อจ้าบัดทีนี้มากินเมนูตำซั่วนำกันนะคะก็เป็นสูตรไผสูตรมันเนาะจ้าแต่ละบ้านแต่ละเฮือนก็กินรสชาติบ่คือกัน เมนูกับข้าวเที่ยงของเฮามื้อนี้ก็สิมีตำซั่วเนาะจ้าแล้วก็ย่างหมูสามชั้นเด้อค่ะทุกคนอีพ่อเพิ่นก็สิมีนึ่งปลาตั้งแต่เช้าที่เพิ่นนึ่งเนาะจ้าเมนูกับข้าวของเฮาก็สิมีประมาณนี้ล่ะค่ะทุกคนก็มาเด้อจ้าบัดทีนี้มากินข้าวนำกันค่ะสิว่าเมนูกับข้าวเที่ยงมันก็บ่เป็นเที่ยงจักมื้อดอกจ้าซ้ำที่ได้กินข้าวก็ว่าแม่นบ่ายโมงบ่ายสองโมงพุ่นจ้าแต่ละมื้อช่วงนี้ถ่ายคลิปให้เบิ่งก็สิมีตั้งแต่หน้าสดล้วนๆเลยเด้อจ้าเพราะว่าไปนาแต่งหน้าบ่ได้เลยนะคะเหงื่อออกหลายแฮงคักจ้าตกค่ำมาจ้าบัดที่นี้คุณยายเพิ่นอยากจะปลูกหอมเนาะจ้าก็เป็นหอมแบ่งนะคะมื้อนี้ก็ใกล้จะค่ำแล้วเนาะจ้าก็เลยขุดได้แค่แปลงเดียวเดี๋ยวมื้ออื่นก็สิขุดเพิ่มอีกแปลงหนึ่งก็บ่ได้ปลูกหลายเนาะจ้าปลูกแต่ละอย่างปลูกพอตั้งแต่ได้กิน ตอนนี้ปุ๋ยซื้อในผักมาก็บ่ทันได้หว่านหลายเติบอยู่จ้าปลูกผักส่วนใหญ่อยู่นาก็สิบ่ค่อยได้ใส่สารเคมีปานใดค่ะเพราะว่าเลี้ยงตั๊กแตนถ้าฉีดยาฆ่าแมลงนี่ก็คือว่าตั๊กแตนก็ตุ้ยเลยเด้อจ้าแม้แต่ว่าหญ้าที่ขึ้นบริเวณที่เฮาปลูกผักเนาะจ้าถ้าเกิดว่าเฮาใส่สารเคมีเอาไปให้ตั๊กแตนกินก็ตายจ้าพี่น้องบรรยากาศยามมื้อแลงก็สิประมาณนี้ล่ะจ้าก็ถือว่าเป็นการเฮ็ดกิจกรรมกับครอบครัวเนาะจ้าสำหรับคลิปนี้ปุ๋ยก็ขอลาไปก่อนเด้อค่ะทุกคนเดี๋ยวมาพ้อกันใหม่คลิปหน้านะคะ